สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเอาข้อมูลมาจากนิตยสาร การเงินธนาคารนะครับแต่ว่าเป็นเว็บไซต์ของเขานะฮะชื่อเว็บไซต์ moneyandbanking.co.th นะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเศรษฐีนะครับเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์ เงินลงทุนผลประโยชน์ที่เหล่าเศรษฐี เหล่านี้ได้รับนะครับแล้วก็ มันมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ สร้างนะครับแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มเศรษฐีเหล่านี้ให้ต่อยอดและรวยขึ้นไปเรื่อยๆเป็นอะไรที่น่าอิจฉามากนะครับเป็นอะไรที่น่าอิจฉามากคำว่า อสังหาริมทรัพย์เนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่มีหรอกแต่ว่าเศรษฐีเหล่านี้มีแต่ว่าบางคนเนี่ยหรือว่าอย่างคุณท่านๆเพื่อนๆทั้งหลายรวมถึงผมเองเนี่ยบางทีเราไม่ต้องการอสังหาริมทรัพย์หรือมรดกตกทอดจากรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่เราหรอกแต่ว่าเราต้องการโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับ แต่ถ้ามองในมุมของเราเนี่ยโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยเราจะมองว่าทำไมเนี่ยธนาคารหรือแหล่งทุนเนี่ยเขาไม่ให้เรายืมทำไมเขาถึงไม่ให้เรากู้นะครับแต่ถ้ามองในมองกลับกันเนี่ยกลุ่มทุนหรือธนาคารเหล่านั้นเขาก็จะมองว่าทำไมกูต้องให้มึงกู้ด้วยวะ <laughs> มันเสี่ยงให้คนอื่นกู้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมุมมองมันจะต่างกันนะครับทีนี้เดี๋ยววันนี้นะฮะบทความวันนี้นะเราจะมาดูว่าโอกาสของเศรษฐีเหล่านี้นะครับว่า ทำไมเขายิ่งมีโอกาสและเขายิ่งมีทุนเขายิ่งมี ทรัพยากรมีทรัพย์สินมีอะไรต่างๆเขายิ่งรวยขึ้นไปอีกนะครับ ไปดูกันนะวันนี้นะฮะบทความที่ผมเอามานะครับจากการเงินธนาคารนะครับเว็บไซต์ moneyandbanking.co.th นะครับบทความเขาเขียนว่านะฮะ แบงก์เจาะกลุ่มเศรษฐีใช้อสังหาที่ดินค้ำลงทุนนะคือเอาที่ดินไปค้ำการลงทุนนะครับ เขาบอกว่านะครับเศรษฐีไทยเนี่ยเป็นเจ้าของอสังหาและถือครองที่ดินมูลค่ากว่าแสนล้านบาทนะครับเป็นโอกาสทองของธุรกิจ private banking private banking ก็คือ เป็นเขาเรียกว่าไง เป็นบริการเฉพาะของคนรวยอ่ะนะครับเป็นบริการเฉพาะของคนรวยนะเราไม่ถึงขนาดเราไปใช้ไม่ได้นะไปใช้ไม่ได้นะ อ่ะนะเขาบอกว่านะฮะเศรษฐีเนี่ยเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นะฮะและถือครองที่ดิน ปลอดภาระนะครับมีมูลค่ารวมกันกว่าแสนล้านบาทนะครับ private banking จาก2ธนาคารใหญ่ไทยพาณิชย์และกสิกรฮะลงสนามดึงทรัพย์สินมาลงทุนเพิ่มผลตอบแทนนะไปดูกันที่ธนาคารแรกคือธนาคารไทยพาณิชย์นะธนาคารไทยพาณิชย์เขาเจาะเศรษฐีอสังหาลงทุนนะครับผมก่อนที่จะไป ดูทั้งไทยพาณิชย์และกสิกรผมบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วก็คือว่า หลักการนะหลักการ ของการลงทุนประเภทนี้คืออะไรสมมุติว่าคุณมีที่มูลค่าประมาณ100ล้านบาท นะคุณพ่อคุณแม่ ทิ้งมรดกไว้ให้นะที่ใจกลางเมืองนะแต่ว่าคุณเองไม่อยากที่จะไปทำอะไรเลยนะไม่จะขายก็เสียดายนะ เอาที่เหล่านี้ ไปให้ธนาคารเขาดูแลนะ สมมุติที่มูลค่า100ล้านบาทเนี่ยธนาคารเขาให้เงินคุณประมาณ60 ถึง 70% ตีซะว่าประมาณ 60-70% แล้วกัน สมมติที่มูลค่า100ล้านบาทเขาจะให้เงินกู้คุณเนี่ย60ล้านบาท แต่เขาจะไม่ให้เงินเขาอาจจะไม่ให้เงินแบบมาเป็นเงินสดนะเขาจะให้เป็นวงเงินของคุณ60ล้านบาทนะครับแล้วเขาจะคิดดอกเบี้ยคุณเนี่ยประมาณ 2% นะครับก็คือ แต่ว่าพอคุณได้วงเงินทุนวงเงินกู้ไปแล้วเนี่ยคุณห้ามเอาเงินสดไปคุณต้องเอาเงินกู้เหล่านี้ไปลงทุนนะครับในกองทุนรวมของธนาคารที่เขาปล่อยกู้ นะไปลงทุนในกองทุนตราสารหนี้กองทุนหุ้นทุนกองทุนหุ้นกู้ กองทุนอสังหาริมทรัพย์ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นกองทุนนะครับแล้วเนี่ยผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาจะบอกคุณว่าลงทุนกองนี้จะได้กำไรประมาณ 3% 4% กองนี้อาจจะ 7% กองนี้อาจจะ 8% แต่อาจจะมีความเสี่ยงสูงสุดอาจจะ 8% แต่พี่อาจจะขาดทุนได้ นะครับ เขาจะคือพูดง่ายเขาปล่อยกู้คุณเสร็จแล้วนะฮะเขาก็เอาเงินที่ปล่อยกู้นั้นนะมาบริหารต่อ นะแล้วเขาก็จะได้ค่าเขาเรียกว่าค่าจัดการกองทุนเนี่ยค่าบริหารพอร์ตอีกแต่ค่าบริหารพอร์ตเนี่ยอาจจะไม่เยอะอาจจะแค่ ไม่ถึง 1% นะครับโดยสรุปก็คือว่าคุณมีที่ นะเขาบอกว่าเอาที่มาเดี๋ยวปล่อยกู้ให้6ที่100บาทปล่อยกู้ให้60บาท นะครับและไอ้60บาทนั้นน่ะมึงต้องเอาเงินเนี่ยมาซื้อกองทุนกูนะ แล้วกูจะบริหารกองทุนให้มึงด้วยนะมึงเสียดอกเบี้ยให้กู 2% แล้วมึงยังต้องเสียค่าบริหารให้อีกแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสมมุติว่า เขาทำกำไรให้คุณ 5% สมมตินะเขาทำกำไรคุณ 5% คุณต้องเสียดอกเบี้ย 2% แล้วคุณอาจจะต้องเสียค่าบริหารกองทุนอีก 0.5% เท่ากับต้นทุนคุณคือ 2.5% เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณได้กำไรผลตอบแทนจากกองทุนที่คุณไปลงทุนเนี่ย 5% คุณก็จะได้กำไร 2.5% โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย นะธนาคารเขาจะทำให้คุณแต่ถามว่าธนาคารได้อะไรธนาคารก็ได้กำไร 2.5% เท่าคุณ นะแต่คุณ ไม่ต้องทำอะไรคุณมีแค่ที่ คุณได้กำไร 2.5 ธนาคารไม่มีอะไรเลยมีแต่พนักงานกับความรู้เขาก็ได้ 2.5% เท่าคุณ ที่คุณก็ยังอยู่ที่ดินคุณก็ยังอยู่ นะที่ดินคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยคุณได้กำไรปีละ 2.5% 2.5% สมมติว่ามูลค่า100ล้านบาทคุณได้เดือนละ คุณได้กำไร ปีละ 2.5 ล้านเดือนละ 200,000 ไม่ต้องทำอะไรเลยที่ดินคุณก็ยังอยู่ คุณก็ถือครองไปเรื่อยๆ ผ่านไป50ปี10ปีที่ดินคุณแม่งขึ้นไปเกือบ200ล้านแล้วคุณก็ได้อย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกตลอดอ่ะคือแบบโคตร happy อ่ะคนรวยนี่แม่งจะ happy สุดๆอ่ะนะครับนี่คือช่องทางประมาณนี้นะครับพอเข้าใจนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปอ่าน detail กันให้ฟังว่า ลึกๆมันมีเนื้อหาสาระยังไงนะครับเอาไปดูในส่วนของธนาคารไทยพาณิชย์กันนะครับเขาบอกว่าสำหรับลูกค้า private banking นะฮะหรือกลุ่มความมั่งคั่งระดับสูงใช้คำว่ากลุ่มความมั่งคั่งระดับสูงนะฮะ High Net Worth นะฮะที่มี AUM นะฮะก็คือ Asset Under Management ก็คือสินทรัพย์ภายใต้การบริหารเนี่ย50 ล้านบาทขึ้นไปนะคุณต้องมีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารของธนาคารไทยพาณิชย์50 ล้านบาทขึ้นไปนะฮะ ไทยพาณิชย์เขาเรียกว่า SCB Private Banking เนี่ยเขามีเป้าหมายที่จะเป็นผู้ให้บริการแบบ private banking ที่ดีที่สุดโดยมีสินทรัพย์ภายใต้การดูแล นะบริหาร ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ SCB เนี่ยเขาบอกว่าเขาใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะเขาเรียกว่า SCB Private Banking เนี่ยเขามีลูกค้าประมาณ 10,000 รายนะครับมี AUM ก็คือ Asset Under Management เนี่ยรวมกันประมาณ 850,000 ล้านโหสุดยอด ไทยพาณิชย์ดูแลลูกค้ารวยระดับอภิมหารวยเนี่ยประมาณ 10,000 รายนะแล้วก็มี สินทรัพย์ที่รวมดูแลทั้งหมด 850,000 ล้านนะครับ ทั้งนี้นะครับธนาคารยังคงมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำด้านการให้คำปรึกษาเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับลูกค้าโดยประสานความเชี่ยวชาญจากเครือธนาคารไทยพาณิชย์โดยทีมที่ปรึกษาด้านการเงินนะฮะและการลงทุนมืออาชีพพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์และโซลูชันด้านการลงทุนใหม่ๆด้วยการให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละบุคคลนะครับเพื่อสอดรับความต้องการและระดับความเสี่ยงของลูกค้านะครับ ไทยพาณิชย์เนี่ยได้พัฒนาผลิตภัณฑ์และโซลูชันทางการลงทุนรูปแบบใหม่ๆภายใต้ชื่อ SCB Property Back Loan นะฮะคือสินเชื่อเพื่อใช้ในการบริหารความมั่งคั่งสำหรับลูกค้า SCB Private Banking ใช้เพิ่มกระแสเงินสดเพื่อต่อยอดความมั่งคั่ง <laughs> ยิ่งรวยก็ยิ่งรวยขึ้นไปอีก นะโดยลูกค้า SCB Private Banking เนี่ยมีสัดส่วนถือครองอสังหาริมทรัพย์มูลค่ารวมประมาณ 40,000 ล้านทั้งนี้นะครับลูกค้าสามารถนำอสังหาริมทรัพย์ที่ปลอดภาระมาเป็นหลักประกันเพื่อได้รับวงเงินสำหรับการลงทุนกับ SCB เนี่ยนะครับก็คือให้อสังหาริมทรัพย์ช่วยทำเงินเพิ่มความมั่งคั่งด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษทั้งแบบลอยตัวและคงที่นะครับ SCB Property Back Loan เนี่ยเขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยครับสามารถนำอสังหาริมทรัพย์ที่ปลอดภาระมาเป็นหลักประกันเพื่อได้รับวงเงินสำหรับการลงทุนกับกลุ่มธนาคารไทยพาณิชย์สร้างผลตอบแทนเพิ่มเติมนอกเหนือจากการปล่อยทิ้งไว้เฉยๆหรือ คุณเอาที่มาเข้ากับไทยพาณิชย์แต่คุณก็ยังมีรายได้จากค่าเช่าที่ได้ด้วยนะ นะครับแล้วก็อีกทั้งยังไม่เสียโอกาสนะครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยราคามันอาจจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคุณก็ไม่จำเป็นต้องขายคุณก็มีเงินสดมาใช้ไม่ใช่เสียไม่ใช่คุณมีเงินสดไปลงทุนแล้วคุณก็จะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนนั่นแหละคือเงินที่คุณเอามาใช้ได้นะครับ มันทำให้ลูกค้ามีความยืดหยุ่นนะครับโดยลูกค้าสามารถขอสินเชื่อได้ตั้งแต่คือผ่อนคือจ่ายหนี้ได้ตั้งแต่ 1-3 ปี อัตราดอกเบี้ยพิเศษทั้งแบบลอยตัวและคงที่นะครับ เขาบอกว่านอกจากนี้นะครับลูกค้ายังสามารถที่จะขายอสังหาที่เอามาค้ำประกันเนี่ย ได้นะโดยไม่มีค่าธรรมเนียมในการปิดหนี้ก่อนนะคือพูดง่ายคุณบอกเอาที่เข้าและได้วงเงินมาแล้วก็เอาไปลงทุนขอเวลาผ่อน3ปีนะครับแต่ว่า ก่อน3ปีคุณขายที่ได้คุณไปปิดได้คุณไม่ต้องเสียค่าเบี้ยปรับนะไม่เหมือนคนทั่วไปนะกู้บ้านปิดก่อน3ปีปิดก่อน5ปีไม่ได้ต้องเสียค่าปรับ 3% 2% ว่ากันไปนะคนรวยไม่ต้องนะ <laughs> คนรวยไม่ต้องเสียค่าปรับนะครับ เขาบอกว่านะครับผลตอบแทนที่ได้ขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงที่คุณไปลงทุนนะครับหากลงทุนแบบ low ถึง moderate risk ก็คือโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ กำไรนะอยู่ที่ประมาณ 1-5% ต่อปีนะครับ ทั้งนี้นะฮะไทยพาณิชย์ตั้งเป้าไว้ในปีนี้จะมีลูกค้าเข้าร่วมโครงการวงเงินรวมประมาณ 10,000 ล้าน ในเบื้องต้นนะหากได้รับกระแสตอบรับดีนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังนะครับ ไทยพาณิชย์บอกว่าในปีนี้ธนาคารจะเน้นการนำสินทรัพย์ประเภทอื่นของลูกค้าที่นอกเหนือจากอสังหามาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเช่น Lombard Loan นะเป็นสินเชื่อหมุนเวียนอเนกประสงค์เพื่อการลงทุนอายุไม่เกิน1ปีโดยลูกค้านำหลักทรัพย์มาวางเป็นหลักประกัน เพื่อเพิ่มสภาพคล่องและสร้างโอกาสในการลงทุนโดยมีอัตราดอกเบี้ยที่น่าสนใจและมีความยืดหยุ่น สูงนะก็คือไม่จำเป็นต้องอสังหาอาจจะมีหุ้นอาจจะเอาเป็นหุ้นนะคุณมีหุ้น มูลค่าหุ้นคุณ 5,000 ล้านแล้วคุณก็ไปแลกเป็นใบหุ้นมาแล้วก็ไปจดจำนองเขาเรียกจดจำนำหุ้นกับแบงก์อ่ะถ้าเป็นหุ้นนะตอนที่ผมอยู่ธนาคารเนี่ยหุ้นเนี่ยเขาจะดู ราคาเฉลี่ย average ทั้งปีราคาเฉลี่ยทั้งปีเท่าไหร่เขาอาจจะให้แค่ 50% หรือ 30% ของมูลค่าราคาเฉลี่ยนะครับอันนี้ก็เอามาเป็นหลักประกันได้นะ นี่เขาจะให้สินเชื่อเขาเรียกว่าสินเชื่ออเนกประสงค์ภาษาอังกฤษเขาเรียก Lombard loan นะเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์เหมือนเรานี่แหละเป็นบัตรกดเงินสดอ่ะ <laughs> ของเราคือบัตรกดเงินสด First Choice Easy Buy อะไรแบบนี้นะ Aeon นะแต่ว่าของฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งสิของคนรวยเขาเรียก Lombard loan นะอันนี้เขาคนละแนวกับเราเขาค่อนข้างไฮโซกับเรานะครับนะนี่ก็คือแนวการลงทุนของไทยพาณิชย์นะครับครับทีนี้มาดูในส่วนของฟากฝั่งกสิกรกันบ้างนะกสิกรเขาบอกว่าเศรษฐีครองที่ดินรวม 200,000 ล้านในของเขานะ ให้เอาดึงมาเป็นการลงทุน Land Loan for Investment นะครับ กสิกรเขาบอกว่าเขาเป็นรายแรกๆนะที่ขอแบงก์ชาติทำผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่เรียกว่า Land Loan for Investment นะครับคือเอาที่ดินมาเป็นหลักประกันเพื่อนำมาลงทุนกับธนาคารเมื่อ3ปีก่อนนะครับโดยวงเงินในรอบแรกที่ขออนุญาตจากแบงก์ชาติมีมูลค่า 15,000 ล้าน โดยปัจจุบันเนี่ยนะครับ Land Loan for Investment เนี่ยได้เข้าถึงลูกค้าไปแล้ว300คน ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้มีที่ดินรวมกันกว่า 2,000 แปลงหรือนับเป็นโฉนดกว่า 6,000 ฉบับซึ่งมีมูลค่าที่ดินรวมกว่า 200,000 ล้านโอ้โหสุดยอด นะครับเขาว่าลูกค้ากว่า 90 รายที่ให้ความสนใจ Land Loan for Investment เนี่ยซึ่งมีมูลค่าที่ดินรวมกันเนี่ยประมาณ 28,000 ล้านเนี่ยธนาคารได้อนุมัติวงเงินไปแล้ว 8,000 ล้านนะครับ8 ถึง 9,000 ล้าน และอยู่ในกระบวนการพิจารณาอีกประมาณ 5,000 ล้าน ทั้งนี้นะครับทำให้สินเชื่อ Land Loan for Investment จะครบ 15,000 ล้านในสิ้นปี 64 และจะได้ขอเพิ่มจากแบงก์ชาติไปอีก 15,000 ล้าน ก็ยังดีนะต้องไปขออนุญาตจากแบงก์ชาติด้วย นะ ในส่วนของผู้บริหารกสิกรยังบอกว่าอย่างไรก็ดีนะฮะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยนะที่ทำให้ลูกค้าสนใจ ทั้งนี้นะครับ ตัวอย่างการสร้างผลตอบแทนด้วยบริการ Land Loan for Investment เนี่ย เช่น หากคุณมีที่ดินราคาประเมินประมาณ 1,000 ถึง 1,200 ล้านเนี่ย ธนาคารกสิกรจะให้สินเชื่อประมาณ70 700 ล้านคือประมาณ 70% ให้คิดดอกเบี้ยคุณเนี่ย 2% และเมื่อเอาเงินไปลงทุนกับธนาคารจะได้ผลตอบแทน 4-9% ซึ่งถือว่าได้มากกว่าต้นทุนดอกเบี้ยนะต้นทุนดอกเบี้ย 2% แต่ได้ 4-9% โดยเฉลี่ยอ๋อตีซะว่า 5% นะได้กำไรแน่ๆ 3% แหละไม่ต้องทำอะไรเลยนะ วงเงินสินเชื่อ700ล้านที่ได้จากที่ดินเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์สามารถสร้างผลตอบแทนกลับมาได้ประมาณ14ล้านก็คือ 2% น่ะหักแล้วนะหักได้แล้ว 2% ก็คือ14ล้านต่อปี ถือว่าน่าสนใจและที่ดินมีความเสี่ยงต่ำมากและเจ้าของไม่ปล่อยให้หลุดมือแน่นอนนะครับอย่างไรก็ดีนะฮะอุปสรรค นะของสินเชื่อ Land Loan for Investment คือลูกค้าที่เป็นเศรษฐีเนี่ย คือแม่งรวยอยู่แล้วแม่งไม่อยากกู้ <laughs> ไม่รู้ผมจะเอาไปลงทุนทำไมผมเอาที่ไปจำนองกับคุณผมได้กำไร 2-3% แต่ผมไม่ต้องการ 2-3% แล้วที่ผมปลอดภาระดีกว่าเปล่า คนรวยบางคนเขารับไม่ได้กับการที่หลังโฉนดเขาจะติดคำว่าจำนองไงแต่อย่างเราแม่ง จำนองได้แม่งเอาไว้ก่อน <laughs> นะครับแล้วบอกว่า เขาบอกว่าลูกค้าเศรษฐีไม่อยากกู้เนื่องจากมีสภาพคล่องทางการเงินอยู่แล้วนะทำให้ในระยะแรกได้รับความสนใจจากลูกค้าช้าๆหรือน้อย แต่ในปัจจุบันเนี่ยเริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นสะท้อนจากการที่มีผู้เข้ามาเล่นตลาดนี้มากขึ้นก็คืออย่างไทยพาณิชย์นี่แหละนะครับ ต่อมาเขาบอกว่า กสิกรเองบอกว่ายังแนะนำให้ลูกค้าเนี่ย เขาเรียกว่าไงลูกค้าบุคคลสินทรัพย์สูงเนี่ยยึดหลักการลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงและบริหารพอร์ตการลงทุนเชิงรุก สำหรับมุมมองการลงทุนปัจจุบันเนี่ยที่เรียกว่าอะไรเนี่ย โอ้โหภาษาอังกฤษเยอะเลยนะเอาเป็นว่าเขาว่าคืออย่างนี้ผมไม่อยากอ่านเดี๋ยวอ่านผิดๆถูกๆเพราะว่ามันเป็นคำศัพท์ที่ผมไม่เคยได้ยินเลยนะครับก็คือสรุปก็คือว่า กสิกรเนี่ยนะฮะเขาจะบริหารเงินให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ เอา ที่ดินไปเข้าเหมือนกับไทยพาณิชย์นั่นแหละนะโดยสรุปก็คือว่า ทั้ง2แบงก์ตอนนี้นะครับที่เอามา เน้นการลงทุน ขยายพอร์ตลูกค้ากลุ่มนี้นะครับก็คือความเสี่ยงมันไม่มีแล้วก็ธนาคารได้ดอกเบี้ยแน่ๆ 2% สำหรับลูกค้ากู้กันทีเป็นแสนล้านอย่างเงี้ยกู้เป็นหมื่นล้านพันล้านมันไม่ต้องไปปล่อยรายย่อยไง กำไรแน่ๆเน้นๆแล้วก็หลักประกันก็คุ้มมูลหนี้มากหลักประกันพันล้านให้กู้แค่700ล้านนะครับแล้วอะไรป่ะเอาเงินปล่อยเงินกู้แล้วเอาเงินกู้มาซื้อหุ้นหลักทรัพย์ตัวเองอีกนะกองทุนรวมที่ตัวเองบริหารอีกคือ โอ้โหแม่งคือแบงก์แม่งแทบไม่มีความเสี่ยงนะครับคือมันล็อกไว้หมดเลยนะครับหลักประกันที่ดินก็เป็นของเขากองทุนก็เป็นของเขานะเขาล็อกได้หมดนะเพราะฉะนั้นเขาไม่มีความเสี่ยงเขาได้กำไรแน่ๆ 2% โดยที่เขาไม่ต้องมีเขาไม่ได้เป็นเจ้าของที่เลยนะธนาคารไม่ได้เป็นเจ้าของที่เลยนะแต่ว่าในแง่ของ คนกู้หรือคนที่เป็นเจ้าของที่ดินเขาก็อาจจะมองว่าเขาไม่มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะว่าธนาคารบริหารให้หมดก็ยอมให้ค่าจ้างค่าบริหารไปให้ดอกเบี้ยไปแล้วก็ได้กินส่วนต่างก็ง่ายๆวินวินทั้งคู่นะฮะ สำหรับธุรกิจคนรวยก็ยังจะรวยขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับก็อย่างเราก็ฟังเอาไว้แล้วกันนะประชาชนตาดำๆอย่างพวกเราก็ได้แต่ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นบ้างแต่คงจะยากนะครับแล้วก็มีที่มีทางก็ไปขายฝาก <laughs> ร้อยละ 2% ต่อเดือนนะฮะ ปีละ 24% แต่นี่เขาร้อยละ 2% ต่อปีนะสำหรับคนรวยนะครับ นะก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะฮะก็ฟังไว้ก็อิจฉาคนรวยกันเล่นๆแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ